ครับก็มาดูกันต่อครับนะครับ นี่ฮะรูปร่างที่ผมทำนะครับตอนทำก็ไม่ได้ถ่ายไว้ฮะ คือ ภารกิจมันเยอะนะครับ ทำไปทำงานไปนะครับ เละเทะหมดเลยนะดูนะฮะ โอ้ เต็มไปหมดเลยอุปกรณ์อุปกรณ์ นี่นะครับ เสร็จในสภาพนี้นะครับก็สามารถนี่ฮะติดตรงนี้ นะครับติดหน้าอกแล้วก็มีสายรัดนะครับ สายรัดเตรียมไว้แล้วนะครับเดี๋ยวต้องมาเย็บ ไอตัวตั้งขาตั้งนี่นะฮะนี่นะครับผมใช้นี่นะฮะ นี่ครับ ก็ให้เป็นประโยชน์นะครับเคยดูจาก YouTube นะฮะแล้วนะเพื่อนๆบางท่านนะครับเขาดัดแปลงใช้ประเภทนี้เอามาใช้ได้นะครับพอดีที่บ้านมีนะครับน็อตก็ ใช้สองตัวก็แน่นดีนะครับนะฮะแน่นดีเดี๋ยวลองดูลองถ่ายใส่โทรศัพท์นะฮะเครื่องเก่านะครับ นะฮะ ดูนะครับ นะฮะ ติดหน้าอกครับ เราก็ตั้งหน่อยตั้งให้มันแน่นหน่อย สมมติว่าติดหน้าอกนะครับ นะฮะ ก็สามารถที่จะถ่ายได้นะครับ นะฮะ ทีนี้ยังยังไม่ค่อยตั้งเท่าไหร่นะฮะแต่ เวลาเวลาไปตีปลาแล้วมันยังไม่ค่อยนั่นครับ มันจะติดอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเราจะบากให้มันมนๆลงไปนะครับผม เดี๋ยวค่อยมาดูกันใหม่ว่า มันจะใช้งานได้ไหมตอนที่ ครับก็มาถึงขั้นตอน นี่ฮะใส่สายนะครับนี่กำลังเย็บสายอยู่นะครับ ก็ เย็บไปก่อนนะครับไม่มีจักร เดี๋ยวถ้ามันยังไงก็ค่อยพัฒนา ปรับปรุง ในการใช้ สายรัดอกทำเองนะครับ ก็เย็บกันไปก่อนนะครับเอาไปใช้ก่อน เดี๋ยวก็มาลองดูใส่ดูว่ามันจะเป็นยังไง นี่เย็บเหลือแถบหนึ่งแล้วฮะเหลืออีกแถบเดียว ย้อนกลับหน่อยนะไม่ใช่จักร ทีแรกว่าจะวิ่งไปให้เขา จักเย็บให้นะครับแล้วท้า เย็บไปก่อนนะครับ <laughs> เย็บไปก่อนเย็บไปก่อน มันเป็นอะไรที่เราทำแล้วมันโอเคอ่ะ ก็มี ตอนนี้กำลังจะเริ่มทำ ถังใส่ปลานะครับนะก็เป็นโลโก้ของ ค่ายจำน้ำเป็นหนึ่งนะครับก็ได้ขออนุญาตทางเพจไว้แล้วนะครับเจ้าของค่ายนะครับ ตอนนี้กำลังระบายสีอยู่นะครับแต่ยังไม่ได้ทำคลิปนะ ก็ยังดูดูแนวอยู่ว่ามันยากมันง่ายก็วาดเองนะครับไม่ได้ตัดสติกเกอร์นะครับ ก็โอเคแล้วครับเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะใช้ได้ไหม ก็มาดูนะครับเย็บเสร็จแล้วนะครับอันนี้ผมเย็บผิดด้านนะครับเดี๋ยวค่อยไปแก้ไขใหม่ ไอตัวตัวตัวนี้นะ นี่ครับก็เป็นสายรัดสายสะพายกระเป๋า นะครับของโน้ตบุ๊กลองมาใส่ดู มันก็ยาวอยู่นะครับ แต่ค่อยไปแก้ไขใหม่ อาจารย์อาจารย์ ใช้ได้หรือไม่เปลี่ยน อาจารย์อาจารย์ นี่ฮะสายรัดอก ทีนี้เรามาตั้งนี่เลยดีกว่า ไหนเรามาอยู่ข้างนอกข้างในซะละ กดล็อกก่อน สวยมากเลย ดึงเข้าไป ดึงเข้าไป เก็บสายนะ อยู่ข้างในครับเดี๋ยวเข้าไปเย็บใหม่นะครับ อันนี้ทำให้ดูก่อน ทำให้ดูก่อนนะครับว่า มันเป็นจังใสมันเป็นจังใส นี่ฮะ เราจะมี สายรัดอกทำด้วยมือตัวเอง โอ้โห เป็นไงครับ อันนี้อาจจะระโยงไปหน่อยไม่เป็นไรฮะเหน็บเก็บสิครับ ปึ๊บตั้งนิดนึง อลองดูสิ ใช้ได้ไหม โอเคแล้วครับนี่ แจ๋วเลย สุดยอดครับ เดี๋ยวเรามาเทสดูว่าเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเอากล้อง กล้องที่ใช้ประจำ ก็เสร็จแล้วครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวลองมาดูหูก็แดด แดด แดดน่าดูนะ เรามาเทสดูกัน ว่ามันเป็นไงนะฮะ ตั้งหน่อย โอเคนะครับ ตีเบ็ดไป ไว้ตีปลานะครับผม โอเคเลยครับ ใช้ได้ครับผม